สวัสดีครับ ผมนายกำบองศรีเนตร อยู่บ้านคำเย็นศอกตำบลหนองมะไฟ หมู่หกอำเภอทรายมูล เป็นเกษตรกรทฤษฎีใหม่ ปี หกสิบ ครับ ปัจจัยได้รับไก่ไข่ห้าตัว ออกไข่วันละสี่ฟอง ยังอยู่ครบ เลี้ยงโดยให้อาหารและหญ้าสด ปัจจุบันได้นำทฤษฎีใหม่ของนายหลวงยึดถือเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน พื้นที่เข้าโครงการทฤษฎีใหม่ ปัจจุบันทำเกษตรทฤษฎีใหม่จำนวน สิบเก้า ไร่ด้านปลูกพืชก็มีทำสวนจางเช่นหอมกระเทียมเป็นต้นและพริกข่าตะไคร้สามารถบริโภคและจำหน่ายได้สามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือน และยังเป็นศูนย์เครือข่ายสปก.อำเภอทรายมูล ตะกอนรายอื่นและในชุมชนมาศึกษาดูงาน